เอเวอร์ตันต้องถูกพรีเมียร์ลีกลงโทษตัดแต้ม ส่วน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ก็เป็นอีกทีมที่ต้องรับทราบข้อกล่าวหาว่าพวกเขาทำผิดกฎการเงิน โดยที่ทีมเจ้าป่ากำลังรอฟังผลพิจารณาคดีในเร็วๆนี้ ว่าพวกเขาจะต้องโดนลงโทษตัดแต้มแบบที่ทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินนั้นโดนหรือไม่ แต่ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่โดนพรีเมียร์ลีกประกาศตั้งข้อหามานานกว่า หนึ่ง ปีเต็ม แถมมีความผิดรวมกันมากถึง หนึ่งร้อยสิบห้า กระทง ยังไม่มีสัญญาใดๆว่าจะโดนบทลงโทษอะไรในฤดูกาลนี้เลยตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอทำไม หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงของแมนซิตี้ยังไม่โดนลงโทษ ทีมเรือใบสีฟ้ากำลังลุ้นสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษได้ สี่ สมัยติดต่อกัน แถมยังมีลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ สอง ฤดูกาลซ้อน นั่นทำให้แฟนบอลหลายคนกำลังสงสัยว่าสรุปแล้วพรีเมียร์ลีกได้ใช้กฎการเงินมาตรฐานเดียวกันกับทุกสโมสรจริงหรือเปล่ากฎการควบคุมบัญชีการเงินของสโมสรถูกคิดค้นขึ้นครั้งแรกโดยยูฟ่าในปี สองพันเก้า ภายใต้ชื่อที่ทุกคนรู้จักกันดีว่า Financial Fair Play แนวคิดของกฎนี้คือป้องกันไม่ให้สโมสรใช้จ่ายเงินเกินรายได้ที่มี เพื่อป้องกันไม่ให้สโมสรเล็กๆที่รายได้น้อยเป็นหนี้จนล้มละลาย และป้องกันไม่ให้สโมสรที่มีเจ้าของรวยๆอัดฉีดงบประมาณตามอำเภอใจ จนกลายเป็นการเอาเปรียบทีมที่อยู่ได้ด้วยผลประกอบการล้วนๆ โดยปัจจุบันนี้นะครับกฎที่ทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องปฏิบัติตาม จะแบ่งออกเป็นกฎของทางพรีเมียร์ลีกเองและกฎของทางยูฟ่ากฎการเงินของพรีเมียร์ลีกนะครับมีชื่อว่ากฎกำไรและความยั่งยืน หรือเรียกสั้นๆว่า พี เอส อาร์ มาจากภาษาอังกฤษที่บอกว่า Profit and Sustainability Rule หลักการของกฎนี้แต่ละทีมในพรีเมียร์ลีกต้องห้ามขาดทุนเกิน หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ในช่วงระยะเวลา สาม ปี แบ่งเป็นอนุญาตให้ขาดทุนจากผลประกอบการสโมสรไม่เกิน สิบห้า ล้านปอนด์ส่วนอีก เก้าสิบ ล้านปอนด์นั้นจะอนุญาตเฉพาะกรณีที่เจ้าของสโมสรเนี่ยสามารถลงทุนเพิ่มเติมให้ได้เท่านั้น และต้องไม่ใช้เงินที่มาจากการกู้ธนาคาร ส่วนกฎการเงินของยูฟ่านะครับปัจจุบันไม่ได้ใช้ชื่อว่ากฎ Financial Fair Play แล้วนะครับ แต่เป็นกฎที่ชื่อว่ากฎความยั่งยืนทางการเงิน หรือว่า เอฟ เอส อาร์ ซึ่งย่อมาจากภาษาอังกฤษเต็มๆว่า Financial Sustainability Regulation ซึ่งเพิ่งเริ่มใช้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้เองครับ หลักการของกฎ เอฟ เอส อาร์ นะครับแต่ละสโมสรที่ได้สิทธิ์ในการลงการแข่งขันของยุโรปนะครับจะต้องส่งบัญชีให้ทางยูฟ่าตรวจสอบอย่างโปร่งใสในทุกๆไตรมาสและจะมีการจำกัดเพดานงบประมาณโดยห้ามใช้เงินเกินรายได้ยูฟ่ากำหนดว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แต่ละสโมสรที่ลงแข่งฟุตบอลยุโรปห้ามใช้เงินเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก่อนจะลดเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า จากนั้นตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปทุกสโมสรเนี่ยห้ามใช้เงินเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้อย่างเด็ดขาดสำหรับเรื่องการใช้เงินที่ทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าควบคุมนั้นนะครับพวกเขาจะเข้มงวดกับค่าใช้จ่ายเฉพาะในส่วนของค่าตัวนักเตะค่าจ้างนักเตะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับทีมงานสตาฟโค้ชและค่าของเอเย่นนักเตะและโค้ชเท่านั้นครับในส่วนงบที่ใช้กับสนามแข่งพัฒนาศูนย์ฝึกซ้อมพัฒนาอะคาเดมี่หรือทีมหญิงจะไม่นำมาคิดรวมในส่วนนี้ขณะที่รายได้จะนับเงินทุกทางที่เข้ามาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดค่าตั๋วเข้าชมรายได้จากสปอนเซอร์เงินที่ได้จากการขายสินค้าของสโมสรและกำไรที่ได้จากการขายนักเตะไปให้กับทีมอื่น มหากาพย์การจับผิดและการละเมิดกฎการเงินของแมนเชสเตอร์ซิตี้มันเริ่มต้นโดยชายที่ชื่อว่ารุยปินโต รุยปินโตคือแฮกเกอร์ที่ก่อตั้งเว็บไซต์ฟุตบอลลีกขึ้นมาในปี สองพันสิบห้า เขานำข้อมูลเอกสารที่แฮกได้จากสโมสรใหญ่ทั่วยุโรปไปเปิดเผยในเว็บไซต์นั้น ซึ่งถึงแม้ในเวลาต่อมาครับปินโตจะถูกจับข้อหาโจรกรรมข้อมูล ส่วนเว็บไซต์ฟุตบอลลีกก็จะโดนปิดไป แต่ในบรรดานักข่าวก็ได้รีบไปดาวน์โหลดไฟล์เอกสารที่ปินโตนั้นเคยอัปโหลดเก็บไว้หมดแล้ว ในปี สองพันสิบแปด ครับเดลสปีเกิลสำนักข่าวของเยอรมนีได้เผยหลักฐานที่ได้จากเอกสารที่ลุยปินโตหามา โดยแฉว่าทีมเรือใบสีฟ้าเปิดเผยรายได้สปอนเซอร์อย่างไม่โปร่งใส ตัวอย่างหลักฐานสำคัญก็คืออีเมลที่ทางไซมอนเพียร์เจ้าหน้าที่บอร์ดบริหารของสโมสรในเครือซิตี้กรุ๊ปได้ตกลงกับผู้บริหารจากบริษัทอาบ้าอินเวสเมนต์ให้จ่ายเงินค่าสปอนเซอร์กับทีมเรือใบสีฟ้าแค่ สาม ล้านปอนด์เท่านั้น ทั้งที่ตัวเลขรายได้ที่พวกเขาเปิดเผยคือ สิบห้า ล้านปอนด์ในอีเมลนั้นนะครับมีหลักฐานการพูดคุยที่ระบุว่าส่วนต่างอีก สิบสอง ล้านปอนด์ที่เหลือจะเป็นคนของเชื้อพระวงศ์จาก ยู เอ อี ที่จ่ายให้กับบริษัท อาบ้า Investment ภายหลัง และแน่นอนครับไม่ต้องสงสัยเลยว่าเชื้อพระวงศ์ที่ว่าเนี่ยจะเป็นใครไปได้นอกจากชีคมันซูเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง หลักฐานเด็ดยังไม่ใช่แค่นั้นครับ Der Spiegel ยังแฉได้ว่าเบื้องหลังรายได้สปอนเซอร์ก้อนใหญ่มูลค่า หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์จากสายการบิน Etihad Airways ในปี สองพันสิบห้า จริงๆแล้วทางสายการบินจ่ายให้แมนซิตี้เพียง แปด ล้านปอนด์เท่านั้น ขณะที่ส่วนต่างอีก ห้าสิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์นั้น คือเงินที่มาจากอาบูดาบียูไนเต็ดกรุ๊ปบริษัทซึ่งมีชีคมันซูเป็นเจ้าของบริษัทช่วยรับผิดชอบจ่ายให้ เมื่อสิ่งที่เดสปิเกิลตีแผ่กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกทำให้ยูฟ่าเริ่มดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดครับก่อนจะตัดสินใจเอาผิดแมนซิตี้เพราะพบว่าในช่วงระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบหก พวกเขามีเจตนาตกแต่งบัญชีแบบผิดปกติจริงๆ แถมยังไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนอีกต่างหาก ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ยูฟ่าประกาศแบนแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกจากการแข่งขันในรายการยุโรปเป็นเวลา สอง ฤดูกาลและปรับเงินอีก สามสิบ ล้านยูโร หรือ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในเวลานั้น แต่สุดท้ายแมนซิตี้ได้ไปยื่นอุทธรณ์บทลงโทษต่อ ซี เอ เอส หรือศาลกีฬาโลก แล้วก็รอดพ้นความผิดมาได้ เนื่องจากกฎ Financial Fair Play ของยูฟ่าตามหลักแล้วจะพิจารณาในขอบเขตเวลาแค่ ห้า ปี แต่ช่วงเวลาที่ยูฟ่าระบุว่าแมนซิตี้ทำผิดนั้นมันหมดอายุความไปแล้วครับ ส่วนหลักฐานที่นำมาใช้กล่าวหาพวกเขาก็มาจากการโจรกรรมข้อมูล ซึ่งถือว่าไม่มีน้ำหนักโดยชอบธรรมมากพอ ที่จะเอามากล่าวหาลงโทษทีมเรือใบสีฟ้าได้ สุดท้ายศาลกีฬาโลกตัดสินให้แมนเชสเตอร์ซิตี้โดนลงโทษแค่ถูกปรับเงินจำนวน สิบ ล้านยูโร ข้อหาไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนนั้น แต่พวกเขายังได้ลงแข่งขันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามปกติต่อไป อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะรอดพ้นจากความผิดยูฟ่าแต่ทางพรีเมียร์ลีกไม่ยอมอยู่เฉยๆ โดยตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาทำการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างลับๆ เป็นเวลานานถึง สี่ ปีเต็ม ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพัน ยี่สิบสอง ข้อแตกต่างของการตรวจสอบของพรีเมียร์ลีกเมื่อเทียบกับของยูฟ่านั้นนะครับนั่นก็คือกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกไม่มีกำหนดขอบเขตอายุความพวกเขาสามารถไปเอาผิดย้อนหลังทีมเรือใบสีฟ้าไกลแค่ไหนก็ได้ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม พรีเมียร์ลีกได้ออกแถลงการข่าวใหญ่อย่างช็อกโลกโดยยืนยันว่าได้ตั้งข้อกล่าวหากับแมนเชสเตอร์ซิตี้โทษฐานละเมิดกฎการเงินจำนวนหลายกระทงเป็นช่วงเวลายาวนานถึง เก้า ฤดูกาลระหว่างซีซั่น สองพันเก้า สองพันสิบ จนถึงฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สำหรับรายละเอียดความผิดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงที่สื่ออังกฤษนำมาเปิดเผยในภายหลังนั้นจะแบ่งออกเป็น ห้า ข้อหาใหญ่ๆ ข้อหาแรกล้มเหลวในการให้ข้อมูลทางการเงินที่เที่ยงตรงและปัจจุบันตั้งแต่ฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ จนถึงฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด จำนวน ห้าสิบสี่ กระทง ข้อหาที่ สอง ล้มเหลวในการให้ความร่วมมือกับพรีเมียร์ลีกเพื่อทำการตรวจสอบตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด มาจนถึงปัจจุบันจำนวน สามสิบห้า กระทงข้อหาที่ สาม ล้มเหลวในการจัดทำรายงานบัญชีการเงินที่เที่ยงตรงในส่วนของค่าชดเชยนักเตะและผู้จัดการทีมระหว่างฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ จนถึงฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด จำนวน สิบสี่ กระทง ข้อหาที่ สี่ ละเมิดกฎการทำกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกเป็นช่วงเวลา สาม ฤดูกาลระหว่างปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก จนถึง สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด จำนวน เจ็ด กระทง และข้อหาที่ ห้า ไม่ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของยูฟ่าซึ่งประกอบไปด้วยกฎ club licensing ใบอนุญาตเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพและกฎ Financial Fair Play จำนวน ห้า กระทง ทีนี้ครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเอเวอร์ตันเนี่ยที่โดนตรวจสอบทีหลังกลับโดนลงโทษก่อนในเดือนพฤศจิกายนครับปี สองพันยี่สิบสาม พรีเมียร์ลีกประกาศว่าได้หักแต้มเอเวอร์ตันทันทีถึง สิบ แต้มซึ่งเป็นการลงโทษหักแต้มที่เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกหลังจากที่พวกเขาขาดทุนมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ระหว่างฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ทั้งที่กฎพรีเมียร์ลีกกำหนดว่าห้ามขาดทุนเกิน หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์เท่านั้นในเวลาต่อมาครับเอเวอร์ตันอุทธรณ์โทษผ่านจนเหลือโดนหักแค่ หก แต้มจากความผิดเดิมแต่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาพวกเขาโดนพรีเมียร์ลีกประกาศตั้งข้อหาอีกครั้งโดยเอเวอร์ตันนะครับขาดทุนมากถึง สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์หากพิจารณาผลประกอบการเมื่อ สาม ฤดูกาลที่แล้วและส่อแววว่าอาจจะโดนลงโทษเพิ่มได้อีกส่วน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะครับก็ใช้เงินเสริมทัพอย่างบ้าคลั่งนับตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาทีมเจ้าป่าเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่รวมกันไปแล้วถึง สี่สิบสอง คนทั้งที่ช่วง สอง ปีก่อนหน้านั้นยังเล่นในแค่แชมเปี้ยนชิพซึ่งถือว่าเข้าข่ายในการใช้เงินเกินตัวไปแน่นอนอย่างไรก็ตามครับทั้งเอเวอร์ตันและฟอเรสต์ต่างให้ความร่วมมือกับพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีและเปิดเผยบัญชีอย่างตรงไปตรงมาทำให้การตรวจสอบทำได้อย่างรวดเร็วและโดนลงโทษไปตามกฎที่เหลือพวกเขาค่อยไปหาเหตุผลอุทธรณ์กันในทีหลังแต่สำหรับเคสของแมนซิตี้นะครับถูกตั้งข้อกล่าวหามากถึง หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงและเป็นเรื่องยากที่จะไปไล่ตรวจสอบที่มาที่ไป ทางการเงินอย่างละเอียดสำหรับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนานกว่า สิบ ปี นั่นทำให้พรีเมียร์ลีกยังหาข้อสรุปความผิดของแมนซิตี้โดยเร็วไม่ได้ครับสำหรับบทลงโทษของการทำผิดกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกนะครับมีตั้งแต่การปรับเงินการตัดแต้มระงับไม่ให้ลงแข่งเกมลีกชั่วคราวคิดคะแนนการแข่งขันที่ผ่านมาแล้วใหม่อีกครั้งและบทลงโทษที่หนักที่สุดนั่นก็คือการปรับให้ตกชั้นทันทีสื่ออังกฤษและสำนักนะครับเผยว่าที่คดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ข้อสรุปทั้งหมดอย่างเร็วที่สุดคงเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจนถึงกว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยเป๊ป กัวร์ดิโอลายังมีเวลาพาทีมกวาดแชมป์เพิ่มอีกเหลือเฟือเรื่องที่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะโดนลงโทษหรือไม่และจะโดนหนักแค่ไหนยังคงต้องรอติดตามดูกันอีกนานครับแต่ถ้าบทสรุปสุดท้ายพรีเมียร์ลีกสามารถแสดงหลักฐานที่ชัดเจนได้ในภายหลังว่าแมนซิตี้ผิดจริงคราวนี้บทสรุปมันอาจจะไม่เหมือนกับตอนที่พวกเขารอดจากยูฟ่าเพราะพรีเมียร์ลีกออกกฎชัดเจนว่าถ้ามีการตัดสินโทษออกมาแล้วเนี่ยจะไม่สามารถไปยื่นอุทธรณ์กับคนนอกอย่างศาลกีฬาโลกได้อีกณตอนนี้ครับคดียังไม่กระจ่างถ้าจะให้ความยุติธรรมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องยอมรับว่าช่วงเวลาหลายปีมานี้พวกเขาใช้เงินและทำกำไรได้อย่างแข็งแกร่งจริงๆอย่างปฏิเสธไม่ได้ครับพวกเขามีรายได้มหาศาลจากความสำเร็จต่อเนื่องในสนามสามารถทำกำไรจากการซื้อขายผู้เล่นอย่างชาญฉลาดขณะที่จำนวนแฟนบอลและสปอนเซอร์ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆส่วนเรื่องที่พวกเขาถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าทำผิดมันคือเรื่องของอดีตและพวกเราหวังว่าประเด็นนี้เราจะได้เห็นการตัดสินที่ยุติธรรมสำหรับทุกฝ่ายครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ